สวัสดีครับลูกโตเองนะครับวันนี้เห็นโตคนเดียวนะครับยังอยู่กับเกษียณสำราญอยู่ไม่ต้องกลัวนะครับวันนี้ผมมีภารกิจพิเศษนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยครบรอบที่คุณแม่มาทำเกษียณสำราญนะครับ2 ปีแล้วนะ2 ปีนี้เป็นปีที่แบบผมรู้สึกว่าคุณแม่เป็นเหมือนคนใหม่เลยนะครับเขามีความสุขร่าเริงมากและเขาทำงานหนักมากด้วยก็ว่าอยู่ว่าตอนแรกเนี่ยจะจัดปาร์ตี้แล้วก็เชิญเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันแต่ช่วงนี้ไม่ได้ช่วงนี้ทุกคนต้อง social distancing อยู่ที่บ้านครับก็เลยเชิญคนในบ้านกันเองดีกว่ามากินข้าวครับก็เลยมีคนร่วมภารกิจนี้ด้วยอีก2คนนะครับก็คือน้องชายกับน้องสาวนั่นเองนะครับ เต๋กับอะตอมนั่นเองนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีคร่ับ
นี ครับ เต๋ทำอะไรช่วงนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ก็ work from home นะครับ แล้วก็เวลาว่างก็เนี่ยครับใส่มาสเล่นเดินในบ้าน ช่วยภรรยานะครับ ขายของ
ที่เห็นผมใส่บ่อยๆมันจะเป็นแมสที่เป็นซิลค์เลยเป็นผ้าไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะ
ฝากร้านหน่อยชื่อว่า
แอดลิซิลค่ะ มีทั้งหน้ากาก
นี่
มีที่คาดผม มี scrunchie มีปลอกหมอน มาเลยค่ะมาดูกันเถอะค่ะ
อืม
นี่พูดเก่งกว่าเต๋เยอะเลยโอเคเขาเป๊ะเลย
เออใช่ เราขายของไม่ค่อยเก่งอืม
ขายของเก่งเลยเนี่ยเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าคุณแม่เนี่ยตั้งแต่2 ปีตั้งแต่เริ่มทำเกษียณสำราญเนี่ยตอนนี้แทบจะเป็นคนใหม่เลยใช่ไหมแต่เห็นคุณแม่คือแบบ lively ทุกวันเลย
มีอะไรต้องขอคิวแล้วเดี๋ยวนี้คุณแม่ครับ วันนี้อยากกินข้าวเฮ้ยวันนี้แม่ไม่ว่าง วันนี้แม่มีไปออกงานฮะอะไรอย่างนี้เออ
ใช่ครบรอบ2 ปีวันนี้ก็เลยมีเซอร์ไพรส์พิเศษเตรียมลูกโป่งเตรียมอาหารกับมือเลย
ทำกับมือเองเลย
สั่งกับมือเองกดมาเลยรับรองเพื่อ
น่ะ
แล้วก็มีเพลงพิเศษด้วยเพราะว่าอยากจะแบบขอบคุณคุณแม่ขอบคุณแฟนรายการด้วยที่ติดตามแล้วก็ผมว่านอกจากเราเห็นคุณแม่มีความสุขเราก็เห็นแบบคนที่เขามีความสุขแล้วก็แบบเหมือนกับเป็นครอบครัวเดียวกันด้วยครอบครัวเกษียณสำราญวันนี้เราไปเริ่มจัดกันเลยเริ่มอย่างแรกคือลูกโป่งอันนี้ต้องช่วยนะเพราะว่าความสามารถในการ จัดของไม่โดน
ได้เลย เรื่องจากขอให้บอกเอาอะไรก่อน
แย่มาก ลูกโป่งก่อน ถ้าเราจะกินกันตรงนี้วางตรงนี้เราก็วางมีเพลงตรงนี้ฉะนั้นลูกโป่งต้องอยู่โซนเนี้ยอยู่โซนเนี้ย
Happy
Happy Retire
Retirement
Happy Retire แปลว่าเกษียณสำราญ Happy Retirement เนี่ยเวลาใครเขาเลี้ยงแบบเลี้ยงเกษียณจริงๆอ่ะเขาจะแบบว่ายินดีด้วยครับเกษียณแล้วก็จะ Happy Retirement ความหมายมันเหมือนจะเหมือนกันแต่มันก็ไม่เหมือนกันสักทีเดียว อ๋อไม่เป็นไรเขาด้วยความหวังดี
พี่โตเคยจัดเซอร์ไพรส์อะไรคุณแม่มาก่อนไหม
เซอร์ไพรส์วันเกิด
เคยเซอร์ไพรส์วันเกิด
ที่ไปร้านไกลๆตรงนู้นเลยที่เพื่อนเขามาทุกคนเลยอะ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ร้านตรงไอ้
นี่เป็นมุกล็อกไว้แล้วนะเขาเตรียมมาแล้วว่าจะเป็นมุกล็อกเดี๋ยวตอมโยนมาแล้วเดี๋ยวจะอ๋อ
ทาวน์อินทาวน์
ใช่
จัดเองลืมเองจ้า
จัดเอง
เอมาจากอะไรก่อน
ฮะเอมาจากเดี๋ยวบอกให้ว่าเอมาจากอะไรเราขาด อาหารไหม
ใช่
สวยแล้วแหละอาหารไปทำอาหารมาอาหารนี่ทำกับมือเลยครับคุณแม่ชอบกินแบบเผ็ดๆนะรสชาติ
อืม
แต่นี่คือ
อะไรฉาฉาสักอย่างวะ
ปลา
เออว่าผัดฉา
ไม่ทำให้ผิดหวังไม่ทำให้ผิดหวังเลยนี่คือผัดฉาลูกชิ้นปลากาย
ใช
เออหวานที่ปลากายใส่
่
ดูก็รู้ว่าลูกชิ้นปลากายใช่ผัดกระเทียมตรงไหนไม่มี
กระเทียมด้วย กระเทียมพวงพวงหน่อยกระเทียม
กระพุ้งไม่ใช่นี่มันเป็นนี่ไม่ใช่กระเทียมมันคือพริกไทยเม็ด
อ๋อเออว่า
โอ้
คัด
นี่คือผัดสามเหม็น
ฮะ
สามเหม็นเพราะมีสตอกับมีอะไรที่เหม็นๆอีกสองอย่างอะ
ชะอม
ชะอมและอีกอย่างคือ
กับ
กระเทียมดอง
นั่นแหละวันนี้ไม่กลัวเลยถ้าสามเหม็นเพราะว่ามีตัวช่วยเดี๋ยวจะบอกทีหลัง
อ๋อ
อันนี้คืออาหารทั้งหมดที่เตรียมอันนี้พิเศษที่คุณแม่ชอบคือพวกน้ำพริกไงมีผักสดฮะก็นี่มีน้ำพริกอ่องด้วย
มีอะไรนะ
น้ำพริกอ่อง
ขอคารวะท่านอ๋อง
น้ำพริกอ่อง
เอาไม่ถูกเหรอคล้ายๆกัน
แล้วอันนี้คือ
น้ำพริกกุ้งสด
อันนี้
มะม่วง
โอเค
โอเค
น้ำพริกกะปิมะม่วงคุณแม่ชอบกินอาหารพวกนี้ไงอาหารที่แบบมีรสชาติไว้แคบหมูเขาไว้กินกับน้ำพริกอ่องงั้นฝากเต๋ออะตอมจัดให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยว
ได้ค่ะ
พี่ไปเช็คเปียโนแป๊บนึง วันนี้นะครับนอกจากอาหารนอกจากลูกโป่งแล้วนะครับนอกจากมีเพลงเตรียมไว้ด้วย และที่สำคัญนะครับที่พิเศษกว่าเสียงเพลงนะครับนี่ก็คือของขวัญที่ตั้งใจมอบให้คุณแม่เลยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยออกไปไหนก็ไม่ค่อยได้เพราะว่าข้างนอกช่วงนี้อากาศก็ไม่ค่อยดีก็เลยอยู่ที่บ้านและตั้งใจอยากให้อากาศในบ้านเนี่ยที่คุณแม่อยู่เนี่ยให้สดชื่นที่สุดเพื่อให้คุณแม่พักผ่อนได้อย่างเต็มที่เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณแม่นั่นเองก็เลยตัดสินใจซื้อเครื่องนี้มาครับนี่ เครื่องฟอกอากาศ Acer Pure เป็นเครื่องฟอกอากาศ 2 in 1 นะครับ มีทั้ง Air Circulator และ Purifier นะครับ เหมาะสำหรับทุกสภาพอากาศ ข้างบนนี้นะครับ เป็น Air Flow ที่ช่วยในการหมุนเวียนอากาศทำให้อากาศ flow มากขึ้นนะครับ เครื่องนี้ทำงานแบบ 2 ฟังก์ชันนะครับ เป็น Air Flow ช่วยกระจายอากาศให้สดชื่น และเป็นเครื่องฟอกอากาศในตัวด้วยครับ นี่ เขาบอกว่าแรงเป่า Airflow นะครับแรงสุดได้ไกลถึง 16 เมตรนะครับและพัดลมหมุนได้ 90 องศา ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด 50 ตารางเมตรด้วยกันไส้กรองอากาศ 3 ชั้น สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 และฝุ่น 0.5 ไมครอนได้ถึง 99.7% นะครับมี carbon filter ที่ช่วยในการกรองกลิ่นด้วยและมีที่กรองไวรัสเพื่อกรองเชื้อไวรัสและแบคทีเรียด้วยครับสำคัญที่สุดเลยมีประกันให้ 1 ปี On-site Service ถ้าเครื่องเสียเนี่ยเปลี่ยนใหม่ให้ถึงที่บ้านเลยครับของขวัญคุณแม่ทั้งหมดน่าจะพร้อมแล้วรับรองว่าคุณแม่ love แน่นอนครับคุณแม่น่าจะมาแล้วเดี๋ยวเราไปรอรับคุณแม่กันครับ สวัสดีครับ
เอ๊ะ มีอะไรกัน
เขาอยากกินข้าวทุกคนเขารอกินข้าวกับคุณแม่นะที่บ้านเนี่ยเขาไม่ไปไหนเลยเนี่ย
เหมือนโดนว่าไงไม่รู้
ว้าวนี่ไง
เซอร์ไพรส์เหรอเกิดอะไรขึ้น
เซอร์ไพรส์ เป็นเซอร์ไพรส์อ่ะ
โอ้ ย
นี่
แล้วใครทำกับข้าว
มีลูกโป่ง
กับมือเลยค่ะ
กับมือเลยทำมือ
กับมือเลย
สั่งมากับมือ
เลย สั่งกับมือ
สั่งมากับมือเลยเนี่ยมีลูกโป่งมาให้เนี่ยคุณแม่เขาเขียนผิดจริงๆแล้วเกษียณสำราญต้องชื่อว่า Happy Retire ครับอันนี้ Happy Retirement เขาเหมือนกับเขาขอแสดงความยินดีในวันเกษียณของคุณ
ชีวิตไม่มีเกษียณอยู่แล้วใครบอกฉันเกษียณ
เขาเข้าใจผิดนะแต่เกษียณสำราญไงเขาเข้าใจผิดนะเชิญนั่งครับกินข้าว
อ๋อเกษียณสำราญ วันนี้ลูกๆและลูกสะใภ้เขาตั้งใจ
ตั้งใจ
จัดซะสวยเลยอ่ะ
ชวนเต๋อะตอมมากินเซอร์ไพรส์กับคุณแม่เนี่ยเพราะว่าครบรอบเกษียณสำราญ2 ปีไงคุณแม่ทำเกษียณสำราญ2 ปีแล้วนะแป๊บเดียวเองจริงๆ 2 ปีแล้วคุณแม่ทำงานหนักไงแบบ
อ๋อเหรอแป๊บเดียว
hard working มากเลยอะไรเงี้ย
แฟนคลับก็เยอะด้วย
ไม่รู้ว่าจะดังตอนแก่ เออ
นี่ค่ะ
นี่เห็นไหม
เดี๋ยวนี้เขาเสิร์ฟเก่ง
เสิร์ฟเป็นอยู่แล้วเนี่ยดูท่าก็รู้ดูวิธีจับช้อนก็รู้
ตอนเปิดรายการคุณแม่เขาถามมาว่าเนี่ยพี่โตอะปกติอะไรเซอร์ไพรส์แม่หรือเปล่าในโตเตเคยเซอร์ไพรส์แม่หรือเปล่าในใจคิดเต๋อะไม่ค่อยเซอร์ไพรส์แต่ตอนเนี้ยมีเซอร์ไพรส์ให้แล้ว
อ๋อมีสะใภ้รู้แล้วตั้งนานรู้แล้ว
หนึ่งคน <coughs> นะเลยจะหันไปถามพี่แล้วพี่โตล่ะ
วันนี้เขาไม่ว่างวันนี้เขาไม่ว่าง วันนี้ต้องให้คุณแม่เป็นเบอร์หนึ่งไงเป็น
อ๋อ
number one
ยังไงก็หนึ่งอยู่แล้วในนี้ต้องเป็นหนึ่ง
มากินน้ำพริกไหมครับแคบหมูไอ้ห้ามเดี๋ยวคุณแม่ช่วงนี้คุณแม่เขาเป็นเน็ตไอดอลเขาไม่ได้เขาลดคุมอาหาร
พรุ่งนี้ลดได้ไม่เป็นไรเขามีน้ำพริกอ่องเขาต้องกินกับแคบหมู
คุณแม่นี่ไง คุณแม่เขาไม่ตักเองตักให้นี่
มาทุกคนมาเอาใจ
นี่คุณแม่
ต้องมีอะไรแน่ๆเลยอ่ะวันนี้
วันนี้นี่คือคะน้าหมูกรอบแต่วันนี้จะให้กินเฉพาะคะน้าหมูกรอบห้ามกินเพราะคุณแม่กำลังดูแลน้ำหนักอยู่นะครับช่วงนี้อยู่ในคอร์สอยู่
แม่ก็ดูแลมานานแล้วล่ะมันก็ได้เท่านี้แหละ
ไม่แต่ตอนที่อยู่บ้านกันนะคุณแม่ work from home อ่ะคุณแม่น้ำหนักลงนะครับเพราะคุณแม่เขาเดินออกกำลังกายทุกวันเลย
ใช่แม่ชวนเต๋ไปเต๋ไม่เคยเดินเลยเต๋เล่นแต่เกม
เออเดี๋ยวนี้ อ้าวเข้าเรื่องเลย
ไม่กินไก่ไหมครับไม่กินหนังเดี๋ยวก็ได้ลอกหนังให้
ไม่เอาไม่เอา
เอากินหนังไหมครับ
โตอย่าเยอะไปเยอะมัน กลายเป็นเลี่ยนมันดูเป็นไม่ธรรมชาติอ่ะดูเหมือนพยายามไงไม่รู้
โอ้มัน ตั้งใจอยู่ไงอะไรอยู่
กับแม่ไม่ต้องโหยรู้
แต่ทอดอร่อยนะเหมือนฝีมือคุณแม่เลยอ่ะ
ปากอย่างเงี้ยไม่จนนะไม่อดตายจริงๆ
เกษียณที่ทำมา2 ปีคุณแม่เป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยเลยสนุกตอนแรกนึกว่าเอ๊ะมันจะ
มีใครดูหรือเปล่า
มีใครดูลุ้นนะออกมามันก็ดูน่ารักดีนะคนอายุรุ่นเราจะได้มีอะไรทำไงเวลาไปเจอแฟนคลับเขาโอ้ขอบคุณนะคะมีรายการดีๆให้ดู อย่างเงี้ยไปคุยกับลูกว่าคนเกษียณแล้วจะต้องทำอะไร
อ๋อ
ไม่เหงา
วันแรกที่คุยกันว่าจะทำเกษียณเนี่ยคุยกับโค้ชอ่ะโค้ชบอกว่าเนี่ยเราทำงานกันเยอะเราไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับคุณแม่ก็เลยชวนแม่มาทำงานดีกว่าชวนทำเกษียณสำราญกันแล้วเทปไหนที่ชอบคุณแม่ชอบสุดครับเทปไหนนี่
เทปไหนเหรอก็ชอบทุกเทปนะสนุกทุกเทปอะ
ถ้าคนดูตั้งแต่แรกๆอะแรกๆคุณแม่จะไม่ค่อยพูดแรกๆจะแบบแม่จะทำได้เหรอ
มือใหม่มือใหม่
แม่พูดไม่ค่อยได้หรอแม่จะทำได้เหรอโอ้โหเดี๋ยวนี้นะ
คนเราต้องพัฒนา
ตุ๊กตาทองปีนี้ต้อง
หวังออสการ์แล้วตอนเนี้ย
<laughs> กินข้าวเสร็จแล้วของขวัญยังไม่จบแค่นี้นะครับคุณแม่
โอ้ยมีของขวัญด้วย
มีของขวัญพิเศษด้วยเชิญที่เปียโนหน่อยครับ
โอ้เรียนเชิญเปียโนก็ร้องเพลงเลยสิเนี่ย
นี่รับรอง ฉุดไม่อยู่แล้วเนี่ย ของขวัญพิเศษวันนี้นะครับก็คือแต่งเพลงสั้นๆขึ้นมา เป็นเพลงที่พูดถึงคุณแม่แล้วก็พูดถึงแฟนๆเกษียณสำราญด้วยเพลงนี้ชื่อว่า2 ปีเกษียณสำราญ อยากขอบคุณความรักที่เธอมี อยากขอบคุณในความหวังดี มีความสุขเหลือเกินที่เราได้รู้จัก กันวันนี้ จะดูแลความรักที่เธอให้ จะให้เธอยิ้มกว้างกว่าใคร อยู่ด้วยกันอย่างนี้สำราญอย่างนี้ ตลอดไป เกษียณสำราญ เย้ เรายังไม่หมดแค่นี้นะครับมีลูกโป่งมีอาหารมีเพลงแล้วสุดท้ายเราลืมไม่ได้เลยก็คือสิ่งนี้นั่นเองของขวัญของคุณแม่
โอ้วันนี้สะพายอะ
นี่ เป็นเซอร์ไพรส์
โอ้
นี่ก็คือเครื่องฟอกอากาศ Acer Pure ครับอย่างที่บอกว่าช่วงนี้อากาศข้างนอกไม่ค่อยดีนะมลภาวะฝุ่นก็เยอะเราอยากให้คุณแม่อยู่บ้านเนี่ยอากาศสดชื่นเพื่อสุขภาพของคุณแม่เลย
น่ารักตลอด ขอบคุณโตมากที่ให้เครื่องฟอกอากาศนี้แก่แม่ ดีใจมากที่คอยเป็นห่วงสุขภาพแม่ตลอดเวลา แม่ได้ใช้แน่นอน
เป็นไงบ้างครับวันนี้ครบรอบ2 ปีเกษียณสำราญ
ครบรอบ2 ปีแล้วขอบคุณมากนะคะ แฟนๆที่เวลาเจอกันแล้วทัก ขอบคุณค่ะที่ชื่นชอบและติดตามตลอดไปนะคะ
ติด แล้วก็ติดตาม
ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ด้วยนะคะ
สำราญด้วยกันอย่างนี้นะครับตลอดไปนะครับไว้เจอกันนะครับผมวันนี้ลูกโตกับแม่โอ๋ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สำราญกันไปเรื่อยๆ สวัสดีค่ะ